เราก็ได้ชุด condensing มาแล้วนะครับ เครื่องทำความเย็น ต่อจากนี้เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับ เริ่มจากการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมมาเช็คตรวจสอบและก็ทำความสะอาดก่อนที่เราจะเข้าประกอบเข้าไปในระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็มาดูกันครับนะตอนนี้ก็เริ่มถอดพัดลมถอดโครงนะฮะต่อมาก็เชื่อมคอมเพรสเซอร์เข้ากับระบบทำความเย็นนะครับ คอยล์ร้อนนะฮะแล้วก็เชื่อมท่อนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องทำความเย็นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์อ่ามาดูอ่าไนโตรเจนนะครับที่เราอัดเพื่อ test รั่วนะครับผมทดสอบในระบบอ่าเรา test อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผมก็ทดสอบคอยล์ร้อนนะฮะดูรอยรั่วนะครับให้มั่นใจนะครับเวลาที่ลูกค้าซื้อไปใช้งานนะครับอ่านี่ก็เป็นสอนวาล์วเชื่อมไนโตรเจนเข้าสู่ระบบนะครับ ทดสอบอ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่รั่วนะฮะเรียบร้อยดีครับต่อมาก็ประกอบคอยล์ร้อนนะฮะผมเข้ากับโครงชุด condensing นะฮะก็มีการต่อคอยล์ร้อนเข้ากับฐานรอง เชื่อมต่อพัดลมนะฮะแล้วก็แท้ง receiver อ่านะครับก็เชื่อมท่อทองแดงเข้ากับ receiver อ่านะครับตัวพักน้ำยานะครับตัวนี้อ่าแล้วก็เชื่อมอย่างดีนะครับผมแล้วก็ทดสอบรั่วนะฮะโดยใช้อ่าน้ำยาทดสอบรั่วนะครับผมที่มีฟองนะครับดูได้นะฮะไม่รั่วนะครับ test เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับก็จะมี dryer นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะมี side guard นะฮะตัวดูน้ำยานะครับ Oil Separator ตัวดักน้ำมันครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้เป็น Single Phase นะฮะแล้วก็จะมี cap cap run cap start ให้นะครับอ่านี่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ test เรียบร้อย พร้อมใช้งานครับเตรียมตัวจัดส่งลูกค้านะครับผมขนขึ้นรถพร้อมจัดส่งไปยังลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ